อืม อะไรดิสิ
จะมืดแล้วสิแหมมาช้าไปครึ่งชั่วโมง
เอ้ย อะสอง
จะถ่ายมันใกล้กว่านี้ไหมท่าถอยไปหน่อยดิ ถึงเวลาก็ทำมาทำไมทำตัวขี้เกียจ
และยิ่งในปัจจุบันนะครับ ภาวะโลกร้อนครับทำให้สภาพอากาศนะครับพวกเราทุกคนครับเรามาช่วยกันลดภาวะโลกร้อนกันครับ เอาละครับในช่วงนี้เช่นเคยนะครับ
นะครับ
เรามาเฉลยคำถามที่ถามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า
เราเวลาแข่งแข่งรถกันเลยครับ เหมือนกล้องแข่งรถมันรักษาเร็วๆว้ายวิ่งเร็วหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก็คว้าไปเท้า เออ นี่ดอกไม้ไป นี่ไปทางนู้น เออ เอาเอาเอาเข้าปากเลยผมเนี่ย แรงนะ เรียกเฮ้ยที่แอบแซงรถว่าหมอไอ้ขี้โกงอ่ะ
สบายนะแต่ห้ามทุบตู้